สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะ ซ่อมแซม preamp นะครับ preamp ตัวนี้ไฟไม่เข้านะครับ กระทิงดุ โอ้โห กระทิงดุนะเนี่ยเครื่องเสียงไทยสายพันธุ์ดุ สุดยอดนะครับสีแดงนะครับดำแดงสวยงามนะครับ ก็ไฟไม่เข้านะครับเพื่อนๆครับ เมื่อไฟไม่เข้าก็ดูด้านหลังหน่อยลูกค้าต่อ โอ้ลูกค้าต่อ รีโมท กับแบต มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ไฟไม่เข้าเดี๋ยวก็ไปดูข้างในกันนะเพื่อนนะไฟไม่เข้า นะครับ ก็ อาจจะต่อไฟลองดูหรือไม่ลองก็แล้วแต่นะแต่ว่าลูกค้าบอกว่าไฟไม่เข้าแล้วล่ะนะก็ตามไปดูเลยนะครับ ผมก็จะแกะเครื่องเลยนะครับ เปิดฝาเครื่องออกมาครับเพื่อนก็เห็นแบบนี้นะครับก็เหมือนกับ preamp ทั่วไปนั่นแหละครับ แต่ตัวนี้ก็สวยงามนะครับ ไฟไม่เข้า ไฟไม่เข้าจะดูตรงนี้นะครับ ดูแถวนี้ล่ะนะครับ ก็ไฟไม่เข้า ตัวนี้ก็สำคัญนะตัวใหญ่ๆเนี่ยสำคัญ แล้วก็ตามด้วยทรานซิสเตอร์นะครับนะ ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับ เขาไม่ได้ใช้สวิตช์ ป๊อกแป๊ก พอไม่ได้ใช้สวิตช์ป๊อกแป๊กนะครับเขาเรียกว่าสวิตช์รีโมท รีโมทที่มีไฟ 12 โวลต์มานะครับ REM นี่นะ REM นี่รีโมทนะ คือการต่อไฟเข้าก็ต่อกาว ลงขั้วลบลงแท่นรถ แบตก็ต่อจากขั้วแบตเตอรี่บวกนะครับแล้วก็ตัวรีโมทเนี่ยก็มาจากเครื่องเล่นหรือว่าสวิตช์ตัวเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะรับไฟ 12 โวลต์เข้ามา แต่ในเครื่องนี้มีการต่อแบบนี้แล้วนะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ในกรณีไฟไม่เข้านะครับ ตัวนี้มัน เอาออกมาเลยนะ ออกมานะครับ มีรอยไหม้ของลายทองแดงด้วยนะครับ น่าจะต่อผิดขั้วหรือเปล่านะ รวมไปถึงนะครับ การต่อไฟ ตัวนี้ลงกาวนะครับ แล้วทีนี้สายไฟบวกเนี่ยมันมาช็อตกับแท่นเหล็กพวกนี้ ช็อตแบบนี้ได้ ทีนี้ ในกรณีไฟไม่เข้าหลอดไฟ LED ไม่ติดนะครับแบบนี้ เดี๋ยวลองดูหน่อยนะครับว่า จะมีไฟออกมาทางด้านนี้ไหมนะครับก็คือเราต่อไฟ12โวลต์เข้าเลยนะครับแบบนี้แล้วเราก็วัดไฟตรงนี้ วัดไฟตรง IC นะครับวัดไฟนะครับ วัดไฟก็เพื่อนวัดไฟ ลายวงจรที่ขาดอยู่นี่ก็ดึงออกก่อน <laughs> ดึงก่อนนะครับนะ ทีนี้ก็จะวัดไฟนะครับการวัดไฟอยากจะรู้ว่าชุดนี้ทำงานหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็จับกาวนะครับกาวก็นี่ครับ ใช้ตัวนี้นะครับถ้ากาวจากภาคจ่ายไฟก็เป็นสีดำแต่ถ้าเกิดว่า วงจรนี้ทำงานแล้วนี่ก็จะต้องใช้กาวนี้นะครับ ใช้กาวนี้เนาะ ใช้ผ่าคีบมาช่วยหน่อยนะครับมิเตอร์นะเดี๋ยวตั้งไว้สัก20โวลต์นะครับ ไฟ12โวลต์เข้ามานะครับ แปลงไฟนะครับขึ้นมาเลี้ยง IC ก็จะได้ประมาณสัก15โวลต์16โวลต์13โวลต์แล้วแต่นะครับขอให้แปลงมานะครับ หลังจากที่แปลงมาแล้วก็จะเป็นไฟบวกที่ขา8ของ IC นะครับแล้วก็จะเป็นไฟลบที่ขา4นะครับเปิดไฟเข้าเครื่อง เปิดแล้วนะครับ LED ไม่ติดนะ LED ไม่ติด มาดูหน่อยนะครับ ไฟที่ขา8ครับ โอ้ไม่ใช่นะครับไฟที่ขา8นี่จะต้องเป็นบวกนะ13 14 15 16ก็แล้วแต่เลยนะครับมันจะต้องเป็นบวกเยอะขนาดนั้นไม่ใช่ 0.77 แบบนี้นะเอาขา4ครับ ขา4ได้ 0.75 นะครับ โอ้ยแบบนี้ไม่ใช่นั่นเพื่อนแบบนี้ไม่ได้นะครับตัวนี้ก็ไม่ทำงานนะ ทีนี้นะครับไฟเข้ามาหรือยังนะครับไฟเข้ามาหรือยัง กลับมานะครับ จับกาวนี้นะครับทีนี้ ดูไฟหน่อยนะครับไฟตรงนี้11นะครับไฟเข้า11นะครับ ก็มาที่รีโมทจะเป็นไดโอดตัวนี้นะครับ โอ้ได้11แล้วนะครับข้ามมานะครับ ได้10นะฮะ แล้วก็มันจะมาโผล่นะครับที่ขา C ของทรานซิสเตอร์ตัวเล็กนี่นะฮะ ขา C ก็คือขาตรงกลางเขานี่นะครับหน้าขาตรงกลางเขานี่นะนี่ จิ้มเข้าไปนะ ได้ 1.65 ไม่ถูกต้องแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ถูกต้องนะครับ นั่นก็หมายความว่า ปิดแล้วนะครับปิดภาคจ่ายไฟทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะต้องเป็นปัญหาอย่างแน่นอน นะครับนี่นะ เบอร์อะไรนะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้เขาทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับ นี่ครับนะเบอร์ของเขานะฮะ แล้วผมจะทำการเปลี่ยนทรานซิสเตอร์699มันต้องถอดออกมาเช็คก่อนใช่ไหม <laughs> ต้องถอดออกมาเช็คก่อนนะครับแล้วก็จะทำการเปลี่ยนนะถ้ามันเสียนะแต่ถ้ามันไม่เสียเรายุ่งเลยนะครับ <laughs> ส่วนมากแล้วมันจะเสียนะครับในกรณีนี้นะ นี่คือทรานซิสเตอร์นะครับ ก็วัดดูก็ขาดขา E นะครับขาดขา E ขา E ขาดหายไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับเรายังไม่ไปเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวนี้ เราอาจจะลองเครื่องก็ได้นะครับ โดยการนะฮะต่อเข้าไป ต่อขา C กับขา E นะครับ ต่อขา C กับขา E นะครับนั่นก็หมายถึงขานี้นะครับและขานี้นะครับ ขา C กับขา E นี่ต่อให้ถึงกันด้วยตะกั่วนะครับนี่นะ ตัวนี้ขา B ก็ปล่อยลอยไว้อย่างนี้แหละต่ออย่างนี้มานี่นะครับเอาตะกั่วใส่ พอใส่แล้วเนี่ยเราค่อยไปวัดไฟอีกทีนึง ต่อแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ต่อเลยนะครับ หากเครื่องทำงานได้ ก็ดีเลยนะครับเราจะได้หาทรานซิสเตอร์ตัวนี้มาเปลี่ยนหรือไม่อยากเปลี่ยนก็แล้วแต่นะครับนะ เรามาดูกันนะครับมาดูกันเลย มิเตอร์อยู่ที่เดิมอยู่นะครับ มานี่เลยนะครับจับกาวนะครับกาวไหนก็ได้นะนี่นะ เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องแล้วนะ หากวงจรทำงานได้นะครับ นั่นไงครับ15โวลต์เห็นไหม ขา 4 จะต้องลบนะครับ เพื่อนๆดูมิเตอร์นะมันจะต้องติดลบเป็นเครื่องหมายลบแบบนั้นด้วยนะครับ เห็นไหม นี่4นี่4นะครับนี่8นะฮะ จะเป็นบวกนะครับบวกจะไม่มีเครื่องหมายนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็แสดงว่าวงจรนี้ทำงานนะนี่ วงจรแปลงไฟเขาเนี่ยนะครับ ไฟเข้ามาแล้วเนี่ยมาเลี้ยงทรานซิสเตอร์แล้วทรานซิสเตอร์ก็ทำงานนะครับ ขับหม้อแปลง แล้วทีนี้อีกขดหนึ่งก็เกิดการเหนี่ยวนำชักนำเหนี่ยวนำออกมา ก็มา ที่ไดโอด4ตัวนี้ rectify ก็ ฟิลเตอร์ที่4แล้วก็ส่งมาแรงดันไฟลบก็มานะครับที่ขา4แรงดันไฟบวกก็มาที่ขา8ทำงานแล้วนะครับนะ ทีนี้นะครับ ทำแบบนี้ไฟเข้าแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวนี้หามาใส่ก็ได้หรือไม่มาหรือไม่หามาก็ได้ เนื่องจากว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้เขาไม่ได้ทำงานในสภาวะเป็นรีโมทหรอกครับ ก็เนื่องจากว่านะครับมีการต่อรีโมท กับแบตแบบนี้ไฟเข้ามา2เส้นแบบนี้ยังไงก็ต้องเปิดเครื่องให้ทำงานได้อยู่แล้วนะ จะต้องเปิดเครื่องให้ทำงานอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับไม่จำเป็นนะ เนี่ยเราต่อแบบนี้ก็ได้นะครับ ท่านเพื่อนจะต่อใช้เองต่ออย่างนี้ก็จบเลยนะครับนะ ได้แน่นอนนะครับ แต่ในส่วนผมนะครับผู้เป็นช่าง ก็คงจะต้องดำเนินการหามาใส่นะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความสมบูรณ์ในการทำงาน ของผมนี่แหละครับ แต่การทำงานของเครื่องมันสมบูรณ์แล้วนะเดี๋ยวนี้ นะครับ แต่การทำงานของผมเนี่ยมันต้องหาอะไรมาเปลี่ยนครับ ถ้าจะบอกว่าโอ้ยตัวนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับผมต่อตรงให้โอ้โหลูกค้าไม่จ่ายค่าแรงผมนะครับ ผมต้องมีการเปลี่ยนอะไรครับ จัดมา <laughs> แล้วทีนี้ผมก็จะต่อสายเส้นนี้ด้วยนะครับเอาสายไฟเส้นเล็กๆนะครับมาต่อนะ แล้วก็พร้อมกันนั้นก็จะเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ครับ ได้ทำการต่อลายวงจรนะครับเพื่อนๆ ที่มันขาดไปเนี่ยไฟไปเลี้ยง LED มันนะ แล้วก็ได้ทำการใส่ทรานซิสเตอร์นะครับ ตัวเดิมขาดขา C ขา E นะครับ มาดูว่าจะเป็นอย่างไรไฟจะติดไหมนะครับทีนี้ต่อลายวงจรแล้วนะครับหาก LED ไม่เสียมันจะต้องติดแน่ๆนะครับ ต่อไฟเข้าแล้วนะครับเปิดไฟปั๊บโอ้สีฟ้าสวยงามเลยครับ ฟ้าสวยงามเลยนะเนี่ย ตัว R ตัวนี้นะครับเป็นตัว R ที่แบ่งไฟไปที่ LED นะครับ LED หลายตัวนะเขาก็กินกระแสเยอะหน่อยนะหลายตัวจนทำให้ R ตัวนี้เนี่ยมันสีดำๆแบบนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้ ก็เนื่องจากว่าเขาก็ดำเพียงเท่านี้แหละครับก็คงจะไม่มากไปกว่านี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวดำเนินการวัดไฟนะครับ ดูนะครับ ไฟเข้าแล้วสีสันสวยงามขา8ไฟบวก15นะครับ ขา4ไฟลบ15นะครับ ไฟที่เลี้ยง IC Op Amp นี่15โวลต์ครับ หากเพื่อนๆไม่อยากจะให้ไฟมันตก ก็ใส่ C filter เข้าไปเยอะๆแบบที่เขาแต่งเป็นโมปีเนี่ยครับ เวลาใช้งานในรถยนต์เวลาเปิดเบส แรงดันด้านนี้มันตก แรงดันไฟที่มาเลี้ยงนี่ก็ตกเหมือนกันก็ทำให้เสียงนั่นนะเปลี่ยนไปแบบนั้นนะครับ ถ้าใส่ C เข้าไปไฟไม่ตกเสียงก็ยังคงนิ่งอยู่แบบนั้นน่ะ นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะ และทีนี้ ก็คงจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเสียงนะผมก็คงจะต้องลองอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อเสียงเข้าต่อลองนะครับ เดี๋ยวผมประกอบเข้าไปก่อนนะครับไอ้ตัวนี้ก็หลุดง่ายๆ <laughs> นะครับจัดไปครับ เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็มีเสียงดังละนะครับ นะครับใช้งานได้ในส่วนของการทำงาน นอกเหนือจากภาคจ่ายไฟแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับวอลลุ่มตัวนี้หักไปลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับตัวนี้เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็อยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางสัญญาณออกก็หน้าหลังก็เท่ากันแล้วเนี่ยแล้วก็ซับนี่ก็ออกแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วแหละนะครับในส่วนของการทำงานนอกเหนือจากภาคจ่ายไฟไม่เป็นไรนะครับ
อายชู้น้องก็บอกของ
จบคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับเพื่อนๆ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับชอบซ่อมปรีแอม แบบว่าซ่อมเองครับ <laughs> ไม่เป็นแนวทางสำหรับช่างนะเพราะว่าช่างทำได้อยู่แล้วแบบนี้
มา
แม้กระทั่งมือเก่ามือใหม่ทำได้หมดนะเนี่ย ตอนนี้สำหรับผู้ที่
เซิง
เป็นเจ้าของเครื่องสนใจนะครับก็แบบนี้นะลองดูนะครับจบคลิปวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ไปนะขาเปเปอย่างขวมทงไพ่เอาทงเร็วก็ง่ายไพ่เอาทงเร็วก็ง่ายมักลำไม้สิห่างนาง